ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ผมพี่วันนี้เรามาเล่นเกม Mini World Block ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราจะมาเล่นเกม Mini World Block ใน Mini World Block map One Piece นั่นเองเรามาจะมาสู้กันนะครับว่าว่าเราเราสองคนนะครับจะสู้กันนะครับด้วยผลอะไรหรือวะครับ อ่ะคุณได้สุ่มผลยังครับ
อะไร
เอาเอาสุ่มผลดีเนี่ยได้ผลแล้วเนี่ย แอบแอบสุ่มผมแอบสุ่มก่อนอะ
ยัง เข้ามา มีอะไร
คือแบบสามตานะครับใครใครชนะก็สุดยอดจ้ะ อุ้ยอุ้ยโทษโทษกดผิด ไม่เคยใช้ ผลอะไรอะผลโมจิ ขอคาตาคาระ มาเร็วมาสู้กันเลยมา ผมมาเร็ว
ฉันขอดูกันนะว่าผลที่ฉันได้คือ อะไร
เร็วรีบมาเร็ว รีบอาดเร็วรีบอาดเร็วรีบอาด มาสามสองหนึ่งมา
อะไร
อ้าวชนะเฉย
อะไรฉันยังงงอยู่เลย
มาชนะแล้วมา ผมชนะแล้วทุกคน ผมชนะตอบตาต่อไปครับคุณจะเลือกผลแล้วคุณ ตอบตาต่อไปคุณจะเลือกผลแล้วคุณเลือกเลย
ผมเลือกไม่ได้
เร็วคุณอย่าทำให้คลิปผม
อ่าผมอยากได้สีชมพูนี่ เบาลักกี้ เนี่ย
แฮก
ผมก็ไม่ได้เนี่ย
รู้สึกเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วนะทุกคน อุ้ย
เอ้
กด
ยทุกคนดูดิ โอ้จัดจัดอ่ะ ได้ของใหม่
ยังไม่ได้เกาะอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ
คืออะไร
อ๋อโมจิ
อันนี้คืออะไรแก
อุ้ย โอ้โหใช้พลังไฟมาสามสองหนึ่งมา let's go
ไม่ใช่พลังไฟ เลือดน้อย
เร็วมาสู้กันเลย
แกฆ่าฉันหน่อย
เอาทำไมยังไม่เริ่มเหรอ
แกฆ่าฉันหน่อย
อ๋อนี่ผลสะเทือนของไอ้คนเมื่อกี้ เร็วมาจะได้เริ่มสู้กันไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ยุ่
เร็วมา
ฉันจะไปเล่นแมปพี่ไว้
เร็วจะเร็วเร็วเราคลิปแม่งหาย ไฟยิ่งเต็มอยู่
ก็แหละ
มาเร็ว มาสามสองหนึ่ง มาแล้ว
นี่เนี่ย
แตก
มันคืออะไร
เอ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บ เย่
ยังไม่ได้เอาดาบเลย
ชนะว่ะ คือแบบชนะเร็วๆครับชนะเร็วเกิน
อันนี้มา
มาทุกคนตาตา
แน่จริงก็มาสู้ดิ
มาทุกคนตา
แน่จริงก็มาสู้ดิ
ตาสุดท้ายแล้วนะตาสุดท้ายแล้ว
จ้ะ
มาดูนะเราจะไปอีกตา
มา
เราจะไปเราจะไปกันอีกตาหรือว่าเราจะมาตาแค่นี้นะครับ แล้วแล้วแต่เขานะครับว่าเขากากไหม
มา ฉันมาแล้วมา สาม
แป๊บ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 
สาม
เอาไปเลย ไฟอ๋อนี่คือ
สี่ นี่แน่
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำเลย
นี่มาจากไหน
โอ้อันนี้ไงได้แล้วขอบคุณมาก
อืมอืม อืม
อุ้ยเขาขี้โกง ไม่เป็นไรงั้นก็ให้ไปแล้วกันนะเขาฆ่าผมไปได้หนึ่งคิวแล้วกันนะ
คุณตามหาบอกไหมจ้า
เร็วเนี่ยมัวแต่เล่นอะไรกันวะน่ะ เร็ว
ไปแล้ว
เร็ว ลูแป๊บนึงโอ้ยมึงรีบไปไหน สามสองหนึ่ง เอาเอาปิดรูมเฉย เขาแบบโกงอ่ะคุณ
What?
เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ทันใช้ท่าเลย
What the fuck?
สามสองหนึ่งมา ปิดรูมอันนี้ เคาน์เตอร์ช็อค ฟักหัวใจเออแตก ทุกคนจำไว้นะครับเสียงเสียงหัวร้อนชั่วร้าย เนี่ยแต่มันมีหัวใจอ่ะ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอสุ่มดาบก่อน ได้ดาบเดิมทิ้ง
โอ้ยผลฟีนิกซ์ว่ะทุกคนผมได้ผลมาโก้
อะไรอ่ะ โคตรใหญ่เลย
อุ้ยคาตาคุริ สาม
เฮ้ย
สอง
ดาบอะไรอ่ะ
หนึ่ง
ขอถามหน่อยดาบอะไร
เร็วเอาเร็ว จุ่มจิ้มจิ้มจม
โอ้ ทุกคนดูดิเขาโกงอ่ะ
อุ้ยมันโกงอะไรวะเนี่ยมันตีไม่เข้าเนี่ย ไอ
คืออะไร
ไอเวน เพื่อ
คือ
เย้ทุกคน
แกได้ไปสองแกไปสาม
เย้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับแล้วเล่นครับไปอีกตาหนึ่งดีกว่านะครับอ่อนให้เขานะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอทิ้งดาบก่อน
มาอีกตาตาสุดท้ายแล้วนะตาสุดท้ายจะจะปิดคลิปแล้วนะ
ดาบผม ไป เฮ้ยดาบอันนี้มันแบบ ไม่ใช่ไม่เทพเลยอ่ะ
เอาเถอะคลิปนี้น่าจะได้ลงมืดนะ
โอ้ย เอาดาบอันนี้ก็ได้มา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 สู้กัน
แป๊บหนึ่ง โอเค แป๊บหนึ่งขอกินผลก่อนยังไม่ได้กินเลย
อ่ะ สาม
เดี๋ยวขอนั้นก่อน เอาน่าโกง
กระต้นอ่ะเอาครั้งสุดท้ายเอาครั้งสุดท้าย
ไอ้
ครั้งสุดท้ายครั้ง
มาครั้งสุดท้ายอันนี้ไม่นับนะทุกคนเมื่อกี้เขาโกง
อ่ะรอบเมื่อกี้ ถือไม่นับนะคะ
ไม่ครับ
ไอ้ เงี้ยว อู้ได้สเต็กยากมาด้วย เอ้ยย่างไม่ใช่ยาก
แก แก
แย่
แป๊บนึงฉันขอตายก่อน ฉันจะเอาดาบมาฉันจะเป็น smoker อ่ะอยากจะเป็น smoker นี่ อยากจะเป็นซูเปอร์
ดูดาบฉันดูดาบฉัน
จับ แกกระป๋อฉันนี่ เอาเถอะ
ดูดาบฉัน
โอเคแกขโมยได้ด้วยเหรอหลบ มาสามสองอ่ะ เฮ้ยคลิปวันนี้มันจะจบไหมเนี่ยยังนับไม่จบเลย
มา สา
เนี่ยเนี่ยชอบนับก่อน
ม สอง
หนึ่ง
หนึ่งเริ่ม
เอาจังหวะนี้
อันนี้อะไร ไม่นับนะเพราะว่าแกโกงมาก
เอาเนี่ย อูก็ได้วะเอาใหม่ก็ได้วะเนี่ย
โกง ไม่รู้จะโกงยังไงแล้วว่าแกอะ
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้นี้มันตัวอะไรเนี่ย
ยังไม่ <laughs> มา
ตัวโง่ มาสามสอง อ้าว ฉันเดินอะไร
อุ้ยผลโคตรโกงเลย
สอนใคร
เร็ว
ฉันไม่รู้นะ ใคร
สามสอง
แป๊บนึง
สาม
ฉันเปลี่ยนดาบก่อนอะ
สามสองหนึ่ง
ฉะนั้นมึงอย่าไปเชื่ออะไรในฟงในเฟซนะไอ้ห่า
เอ้ยถ่ายนะปกคลิปคนเดียวก็ได้วะ โอ้คน คน คนอ่อนนะครับท่านผู้ชม ว้ายว้ายนะ
ทำไม
มันโคตรใจเลย แบบอันนี้คือแบบผมไม่ได้โหดนะทุกคนแต่มันเป็นที่ผลเว้ย ผลแม่งอย่างโกงอ่ะ
ปลอม
เนี่ยเห็นไหม ไอ้พวกท่าแบบเนี้ยแม่งโกง
เขาบอกปลอมเหรอ
แม่งถึงกับต้องออกอะครับท่านผู้ชม
ฮะ
มาใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดสติง
ไอ้หาปลอมได้ไงไอ้
สติงสติงสติง
หมอเขานั่นอยู่
ก็สติงด้วยนะครับ
เขาตรวจสอบตรงนั้นนะ
เย่โอ้บ๊ายบายครับ
ปลอมมันไม่ปลอมหรอกแต่คุณภาพมันไม่ดี
อู้แม่งมีฟันแบบ
คุณภาพที่ฉีดให้เรามันต้านไม่ได้
ค่ะอ่ะไอไอคนที่สู้กับผมเมื่อกี้นะครับ ไออุ่นนะครับ ถ้าดูคลิปนี้ผมจะบอกว่าคุณกากมากเลยครับผม <laughs>
ไม่นอนนะลูกเอ้ย
โดราเอ
ยุงกัดอยู่นั่น
อะอะที่เงี้ยมึงได้ เออทีนี้มึงได้ ซาบูซาบูเฮซาบูซา